แก๊งเดอะแก๊งก็จะมีพี่พัดคือน้องอลิสเนาะตอนนี้โตละตอนนั้นตั้งแต่แบบนานละ <sighs> เรากับเราแบบเกริ่นๆให้ฟังก่อนว่าเราจะพระประแดงอ่ะแล้วก็ไปข้ามโป๊ะตรง ตรงโป๊ะปกติเราจะไปทางพระประแดงใช่ไหมแล้วก็ข้ามโป๊ะไป หมายคือบางปูเนาะ เดี๋ยวลองดูเส้นทางก่อน โอเคเดินทางต่อครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวเข้าไปตรงเลี้ยวซ้ายเข้าตัวพระประแดงไปอ่ะแล้วก็ไปที่ที่โป๊ะ เมื่อกี้หนูหลับเหรอใช่ไหม หลับเปล่า อยากขายอยากขายป้าอยากอยากก่อนที่เราจะมาถึงตลาดอ่ะมันจะมีทางเลี้ยวอยู่ มันจะถ้าเป็น ข้ามเรือ มาเรื่องแล้วเพื่อนถ้าเรืออยู่ไหนวะเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเรารอก่อนเออรู้แล้วใจเย็นก่อนไหม เพื่อนสบายสบายสไตล์เราครับผมใครไม่เคยข้ามข้ามเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นวิสุทธิกษัตริย์นะ หรือว่า เดี๋ยวมารอ